ดอกไม้งามเปรียบไม่ได้ กับหญิง ที่น้ำใจงาม หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าเช้าเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ สวยงามยามเช้าเช้าครับ อี พี ที่สี่สิบเจ็ดครับ เก็บตกสวยๆงามๆเลยครับ สามร้อยบาทครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ บางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ด้านหลังกระดานครับ น่าจะเป็นกาบหมากครับ เนื้อสวยๆแก่งๆมันๆเลยครับ สามร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อนุ่มนุ่มนวลนวลเลยครับ มองแล้วสบายตาครับ เนื้อออกสีเหลืองครับ เหลืองฟักทองเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าๆแห้งๆเลยครับ เนื้อแน่นๆเก่าๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ สามร้อยบาทก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันมันนวลนวลครับ มองแล้วสบายตาครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับน่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ ราคาจิบจิบครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆเลยครับดูความเก่าครับ รักแห้งๆเลยครับ สมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องครับ หูบายสีครับ รายการที่แปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะออก สนิมเขียวเลยครับ สวยๆเก่าๆโดนโดนใจเลยครับ สามร้อยบาทครับราคาสบายกระเป๋าครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ ดูความเก่าขององค์พระครับเก่าไม่เก่าครับแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ ใต้ฐานครับ เนื้อโลหะออก เนื้อโลหะกับดำเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ไม่สุดมือเอื้อมครับสามร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ หลวงพ่อคงครับวัดวังสับพรสครับหลังพระพุทธครับ อักขระเลขยันต์ครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสครับจันทบุรีครับ เมืองทุเรียนหวานครับ เมืองทุเรียนหวานมันครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบครับ เนื้อเก่าเก่า นุ่มๆแน่นๆเลยครับเก่าไม่ทราบที่ครับ ปิดตาพิมพ์หูกระต่ายครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าครับกับดำครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ รายการที่สิบหกครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ เนื้อเก่าๆครับเนื้อโลหะสวยๆคมๆเลยครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อมันมันแก่งแก่งเลยครับ ด้านหลังครับ รักเก่าเก่าแห้งแห้งเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ไม่แซงทางโค้งครับ แค่สามร้อยบาทครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ ลงรักเก่าเก่าเลยครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ เนื้อแน่นๆเก่าๆแตกลายงาเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนวลนวลเนียนเนียนมันมันเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ มีคาบกุเลยครับ คาบกุคาบเปลือกหอยครับ คาบแป้งเปลือกหอยครับ นวลนวล เนียนเนียน นุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับเนื้อโลหะครับ เนื้อออกทองแดง ทองแดงเถื่อนเลยครับ ใต้ฐานตัวทอครับ สวยสวยคมคมบาดตาบาดใจครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณสี่เหลี่ยมประภามณฑลครับ เนื้อชินตะกั่วหลังยันครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับมีค่าประหลอดด้วยครับ ค่าประหลอดสีขาวๆครับ สามร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆคมๆเลยครับองค์นี้ครับ นุ่มๆแน่นๆครับ มวลสารครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ สามร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ลักล่อนล่อนเก่าเก่าเลยครับปิดทองเก่าครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญรอห้าครับ หลังด้านหลังเป็นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ สามร้อยบาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เนื้อปิปิแยะแยะเลยครับความเก่าครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ คราบลาลักเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสามร้อยบาททุกองค์ครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระปิดตาครับหลังยันยุ่งครับเก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ ปิดตามหาโชคมหาลาภมหาอุดครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อมันๆเลยครับออกปีกแมลงทับเลยครับ แวววับจับตาเลยครับ สามร้อยบาทครับก็จับ จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่ม สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ รายการที่สามสิบครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะกับดำเลยครับเก่าไม่เก่าครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรครับ วัดพิกุลทองครับหลังอักขระเลขยันต์ครับเหรียญเก่าครับ กรอบเก่าแตกลายงาเลยครับ เหลี่ยมเก่าโบราณครับ เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับสิงห์บุรีครับ รายการที่สามสิบสองครับองค์ที่สองครับ เป็นพระรอดครับพระรอดเนื้อดินเก่าครับ กรอบเก่าครับแตกลายงาเลยครับมองแทบไม่เห็นองค์พระเลยครับ พระรอดเนื้อดินเก่าครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับเกศบัวตูมครับ เนื้อสวยๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆครับแก่งๆครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ น่าจะเป็นสังกระจายครับ สังกระจายหล่อโบราณเก่าครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับสังกระจายครับ อิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นพิมพ์ปิดตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเนื้อปีๆเลยครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆเนียนๆเลยครับมวลสารครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ มองแล้วสบายตาครับนวลนวลเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จนางพญาครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับสมเด็จนางพญาครับ เมืองพิษณุโลกครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นพระล่วงครับ พระล่วงนั่งหลังลิ่มครับ เนื้อชินตะกั่วครับน่าจะเป็นพระกุครับ สวยสวยคมคมอย่างนี้ก็สามร้อยบาทครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ มีสององค์ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับองค์พระล่ำๆเลยครับ น่าจะลงรักเก่าครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อแน่นๆเลยครับ เนื้อปิๆเลยครับเนื้อแตกลายงาเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณ พิมพ์ขี้ตาครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ องค์พระล่ำล่ำเก่าๆเลยครับเนื้อโลหะ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการสุดท้ายครับพิเศษครับ ซื้อหนึ่ง บูชาหนึ่งองค์เหมือนได้สององค์ครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ มาคู่กับพระปิดตาครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ